สวัสดีค่ะ เอมมี่ Emmoojung นะคะ ก็วันนี้นะคะ เอมมีของดีราคาย่อมเยามานำเสนอนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ Diana Beauty Inspiration Plus SOS Arbutin Complete Mask นะคะ จริงๆ ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆของเอ็มนะคะ อาจจะเคยเห็นว่าเอ็มเคยรีวิวผลิตภัณฑ์ของ Diana ไปบ้างแล้วนะคะ เพราะว่ามันหาซื้อง่ายนะคะ มันมีขายในเซเว่นบ้านเรานั่นเอง สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ทางแบรนด์นะคะเขาเคลมว่ามันคือครีมมาส์กนะคะที่จะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยขาวใสแบบเร่งด่วนเลยนะคะ ด้วยพลังของ arbutin ทั้งหมด 3 ชนิดนะคะ ก็จะมี alpha arbutin beta arbutin แล้วก็ deoxy arbutin ค่ะ ซึ่ง arbutin ทั้ง 3 ตัวที่กล่าวไปเมื่อกี้นะคะ จะช่วยทำให้ผิวของเรานะคะ ดูกระจ่างใสนะคะ พร้อมช่วยลดเลือนฝ้ากระ แล้วก็จุดด่างดำนั่นเองค่ะ ยังนะคะยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เพราะว่าแบรนด์เขานะคะยังเคลมอีกด้วยนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ มีสารสำคัญอีกทั้งหมด 17 ชนิดนะคะ ที่จะช่วยเสริมประสิทธิภาพของ arbutin นะคะทำให้ผิวของเรานะคะ นุ่มชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเนื้อครีมกันบ้างนะคะ สำหรับเนื้อครีมของครีมมาส์กตัวนี้นะคะ ก็จะมีสีขาวๆแบบนี้ เป็นสีขาวนะคะ เนื้อค่อนข้างข้นนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย หนึ่งซองนะคะจะใช้ได้ทั้งหมด2ครั้งนะคะ มันจะฉีกแบ่งกันได้แบบนี้ นี่แบบนี้ สำหรับตัวผลิตภัณฑ์นะคะ ก็มี บริษัทนะคะ แจ้งไว้นะคะที่ซองอย่างชัดเจนนะคะ ว่าบริษัทผลิตโดยใครจัดจำหน่ายโดยใครเลขที่รับแจ้งอะไรนะคะ วันเดือนปีที่ผลิตรวมถึงวันหมดอายุด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบทั้งหมดนะคะ แจ้งไว้ที่ซองเลย สำหรับวิธีใช้นะคะ ก็พอกทิ้งไว้นะคะ ข้ามคืนเลยนะคะ แล้วก็ค่อยล้างออกในตอนเช้านะคะ จะใช้ทุกวันหรือว่า2ครั้งต่อสัปดาห์ก็ได้นะคะนั้นเดี๋ยวเราไปลองใช้พร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับความรู้สึกส่วนตัวนะคะ หลังจากที่ได้ทดลองใช้นะคะเอ็มว่ามันก็โอเคเลยนะ เพราะว่า ถ้าอย่างวันไหนนะคะที่เรารู้สึกว่า เราโทรมๆหรือว่าเราต้องการความมั่นใจในวันรุ่งขึ้นนะคะ ก็ลองใช้ดูนะคะ เพราะว่าเอ็มว่ามันตื่นมาแล้วมันก็ ทำให้ความรู้สึกนะคะ ว่าแบบมันหน้านุ่มดีอะไรอย่างเงี้ย ยังไงมันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะคะ ที่ราคาย่อมเยาแล้วก็มาถือว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพพอสมควรเลยนะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมของผลิตภัณฑ์นะคะ ก็ลองเข้าไปดูกันได้ที่ www.dianainspire.com ตามลิงก์ด้านล่างนี้แล้วกันนะคะ ผลิตภัณฑ์ก็หาซื้อได้ง่ายๆนะคะ ก็มีขายตามเซเว่นหรือว่าร้านขายยาเพียวนะคะ ที่อยู่ในบิ๊กซีนะคะ หรือว่าร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วไปนะคะ ยังไงก็ลองหามาลองกันละกันเนอะถ้าอยากจะลองนะคะ วันนี้เอ็มก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย